ก็วันนี้เป็นการเหมือนกับมาแจ้งอย่างเป็นทางการนะคะว่าสกินแคร์ product ของโอบเนี่ยในแบรนด์โอบเนี่ยมี Exclusive อยู่ที่วัตสันแล้วก็วัตสันออนไลน์ค่ะ จริงๆแล้วโอบเนี่ยเป็นแบรนด์สบู่ที่วางขายที่วัตสันมา สี่ห้า ปีแล้วนะคะคุณแพทแล้วก็หลังจากเนี้ยเราหลังจากขายสบู่มาได้สัก สี่ ปีแล้วเนี่ยเราก็คิดสกินแคร์ที่อยากทำมาโดยตลอด แล้วก็เพิ่งปล่อยออกมาในเดือนกุมภาเนี่ยค่ะ ซึ่งสกินแคร์ที่เราปล่อยออกมาในเซตเนี้ย เป็นสิ่งที่คิดอยากทำมาตลอดคือแบรนด์ที่มาจากธรรมชาติเลย แล้วก็ เอส แอล เอส free แอลกอฮอล์ free paraben free แล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยส่งวิจัยว่ามันได้รับการทดลองจากแพทย์ผิวหนังนะว่าไม่แพ้ จนได้กลายมาเป็นโฟมสครับที่เป็นน้ำตาลธรรมชาติ แล้วก็ตามมาด้วย Oil Infuse ซึ่งอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่คือเป็น oil มา infuse กับน้ำเป็นตัว Pre Serum แล้วก็เป็น Moisturizer ซึ่งมีเทคโนโลยี Light Touch ที่ทำให้มัน melt on ไปกับผิวเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เลยมาเปิดตัวที่วัตสันอย่างเป็นทางการค่ะ คือสำหรับผิวพี่เองอ่ะ พี่เป็นคนผิวผิวผสม มันก็จะมันจะน่าโมโหตรงที่บางส่วนมัน บางส่วนแห้ง ตัวนี้มันจะใช้ได้สำหรับคนทุกสภาพผิวแม้กระทั่งคนคนแพ้ง่ายอะค่ะ แล้วก็สำหรับเพราะว่าเหมือนโอบเช่นเดียวกับวัตสันที่เราเล็งเห็นว่าในอนาคตมันจะต้องเป็นอะไรที่ sustainability ที่เกี่ยวกับธรรมชาติที่พึ่งพาสารเคมีใดๆให้น้อยที่สุด มันก็เลยเป็นตัวนี้มาก็เลยน่าจะเหมาะกับคนทุกสภาพผิวค่ะ
ค่ะก็เนื่องจากว่าต้องเรียนว่าเราเห็นความตั้งใจนะเพราะว่าจริงๆโอบเนี่ยเป็นแบรนด์ของสบู่มาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง ค้นคว้าวิจัยหนักพอสมควรที่จะเข้าสู่วงการสกินแคร์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะ launch มาเนี่ยเราคุยกันเยอะมาก แล้วเราก็พบว่าเฮ้ยนอกจาก ingredient ต่างๆ มันเข้าคอนเซปต์ของวัตสันหนึ่งเราจะเลือกสินค้าที่ดีที่สุดนะแล้วก็ไม่ทำร้ายต่อธรรมชาติ ใช้สารที่ปลอดภัยนะเน้นสารธรรมชาติเป็นหลักนะก็ตรงตามคอนเซปต์ของเราเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการจับมือกันร่วมกัน launch เป็น exclusivity ที่วัตสันนะคะซื้อได้ทั้งที่ร้านแล้วก็ออนไลน์
อ๋อ จริง ๆ แล้วถ้าสนใจ Product โอบก็เข้าไปดูที่เอ่อทั้ง Facebook นะคะ แล้วก็เว็บไซต์โอบโซฟค่ะ หรือว่าโหลดแอปพลิเคชันวัตสันออนไลน์ Product ทั้งหมดของโอบจะอยู่ในแอปพลิเคชันวัตสันออนไลน์ด้วย แล้วก็ถ้าบางตอนนี้เพราะว่า New Normal แล้วคนไม่ค่อยอยากออกไปไหนบางที สามารถซื้อออนไลน์แล้วก็โปรโมชั่นเดียวกับที่ร้านเนี่ยตอนนี้เราจอยโปรโมชั่นชิ้นที่ สอง หนึ่ง บาท ทั้งสบู่แล้วก็มอยเจอไรเซอร์กดแอปแล้วก็สั่งส่งถึงบ้านค่ะ